คนดาบันเองก็ไม่ยากถ้าเราจะเทียบกันกับกฎธรรมดานประสาบนันพระโสดาบันก็คือมนุษย์ธรรมดานั่นเองเพราะว่า <c oughs> คำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูงมนุษย์จริงๆก็ต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์หรือว่มีกรรมบท10สิบบริสุทธิ์นี่ถ้าเราไปดูจริยายของพระโสดาบัน ก็ได้แก่จริยาของมนุษย์ธรรมดานี่เมื่อพูดเรื่องประโสดาบันผ่านมาแล้วก็ไม่ขอย้ำวันนี้ก็อยจะขอพูดเรื่องพระสกิทาคามีซึ่งเป็นพระเรียเจ้าอันดับเดียวกับปสดาบันคือละสังโยเดสามหม่กัน มีตัดสกายทิฐิวิจิกิจชาสีรพตปรมารมือัสกายติเห็นสกายทิฐิเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา <c oughs> นี่การฟังแบบนี้แต่บางทีท่านที่ติดในขันห้า ว่ารูปเวทนาสัญญาเสงขานอิญ,ญาณจัดเป็นร่างกายก็ต้องโปดอภัยด้วยเมื่อการพูดอย่างนั้นการฟังของท่านผู้ฟังเข้าใจยากยังไงยังไงเราจะเรียกว่าขันห้าหรือเรียกว่าร่างกายมันก็เป็นอันเดียวกันนี่ขอพูดแบบไทยๆว่าร่างกายของเรานี้คือขันห้าหรือขันห้าก็คือร่างกาย มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราแต่ว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดียังคิดในถึงข้อนี้ไม่ถึงขั้นไม่ถึงระดับสูงสุดคือคำว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่ท่านยังคิดไม่ถึงคิดได้เต่เพียงว่าร่างกายนี้มันจะตายแน่ ยังไงยังไงมันก็ไม่ทรงตัวมันตายกันแน่แท้มันหนีความตายไม่ทนมันไม่ได้เ <c oughs> ้ื่อนหนีความตายไปไม่พ้นเมื่อกี้ใช้สับผิดไปต้องขอประธานอภัยการพูดนี้ไม่ได้ใช้หนังสือกลางอ่านพูดตามความรู้สึกชัดๆ ถ้าตามที่จําได้และทําได้ตามคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสงสวัสติโสภาคท่านสอนมาไม่ได้เรียบเรียงมาเป็นตัวอังสืออาจจะพูดพลาดไปบ้างก็ขออภัยด้วย <c oughs> ตอนนี้พระโสดาบันกับพระสกิทาคามียังมีกําลังใจอ่อนจะตัดร่างกายว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆมันไม่ได้ ก็เอาแค่คิดว่าร่างกายนี้มันจะต้องตายแต่การตายไม่มีสภาพศูนย์มันจะต้องเกิดและม่เกิดไปไหนมันมีทางเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์ประหลาน,นี่ท่านไม่ชอบพระโสดาดาสิกทาคามีท่านไม่ชอบ ท่านก็เลือกทางเอาว่าเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาหรือหมดีไม่ดีก็ย่องไปนิพพานเฉพาะอย่างยิ่งจิตใจมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตใจของท่านไม่พักตัวแค่มนุษย์แค่เทวดาและแค่ลมจิตใจมุ่งตรงสู่พระนิพพานมีหลายท่านเคยมาถามว่าถ้าจิตมุ่งพระนิพพานไม่เป็นความโลภเกินไปเลย รือไม่มีการทะเยอะทะยานเกินไปหรืออันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบว่าตั้งใจไว้เถอดพระนิพพานไม่เป็นความชั่วมันเป็นความดีอันดับสูงสุดที่เราต้องการจะขึ้นต้นไม้ตั้งใจขึ้นถึงยอดถ้ามันไม่ถึงมันก็ไปพักอยู่สูงกว่าเป็นดินนิดหน่อยก็ยังดีก็ชื่อว่าได้ขึ้น ถ้าเราไม่พอแท้ในกำลังใจมันหายเหนื่อยแล้วก็ตายขึ้นไปไม่ชามันก็ถึงยอด <c oughs> การตั้งใจไว้เป็นของดีตอนนี้สำหรับพระโสนาบันกับพระสกิธาคามีตัดสังโยคได้สามเหมือนกันและวทำไมพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าพระสกิธาคามีตอนนี้ก็ต้องขออธิบายว่าพระสกิธาคามีนะ่ะ คือมีความรักก็ดีความโลภก,ก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีเบาบางลงไปมากกว่าพราะโสดาบันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านเห็นโทษของการมีทรัพย์สินมากในการมีทรัพย์สินมากในความจริงไม่มีโทษแต่ก็ไม่เห็นคุณในการที่จะรักษาทรัพย์สินไว <c oughs> มีทรัพย์สินมากเท่าไรเราก็ต้องตายแต่ก็ไม่ทำลายทรัพย์สินทรัพย์สินไม่ต้องมีต้องใช้แต่กําลังจิตใจของพระสกิทาคามีมีความรู้สึกเบาลงไปคือมีความพอมากขึ้นรู้สึกว่าทรัพย์สินที่หามาได้นี่มันเริ่มพอความผูกพันในทรัพย์สินมีความน้อยลงให้เรื่องโกงกันไม่ต้องพูด โกงกินกันไม่มีสมหรับพระอรียาเจ้าแต่วความผูกพันในทรัพย์สินน้อยลงของจะแตกของจะพังถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่าการระมัดระวังของไม่เสียนมีเป็นจริยาของพระอรียาเจ้าแม้แต่พระพุทธเจ้าเอง <c oughs> <c oughs> ก็ยังทรงมีบทบัญญัติให้มันดาพระสงฆ์ทั่นหลายรักษาทรัพย์สินที่เขาถาวายมาด้วยดี ถ้าใครละเลยปรับเป็นโทษไม่ใช่ว่าไม่ติดในทรัพย์สินแล้วก็ทําลายทรัพย์สินไม่ใช่อย่างนั้นไม่ติดในทรัพย์สินคือมีความพอใจในความโลภน้อยลงไปในความรวยน้อยลงไปแต่ว่าทรัพย์สินเลือกผลราดยไน้ที่เคยหามาได้่ะไรก็หาตามปกติแต่ว่าจิตใจนึกไ่้เสมอว่านี่ถ้าเราตายแล้วก็อไปไม่ได้นะ มันไม่สามารถจะแบกมันไปได้นี่เพียงแค่นี้แปรมของพระสกิทาคามีในการที่จะทำลายความโลภให้สลายตัวไปเ <c oughs> บาบางลงไปเพราะอะไรเป็นปัจจัยโดยมากพระรีเจ้าทั้งหมดมีพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องนำใจเพร่ะอารมณ์จิตของท่านทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คือหเมตตาความรักรักในคนในสัตว์เสมอได้ตนสองกรุณาความสงสารสงสารคนในสัตว์อื่นเสมอได้ตนสามโมตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ช้าดิสยาใครเมื่อเห็นคนอื่นได้ดีก็พลอยยินดีด้วยหาอาีอุเบคขาควางเฉย ในเมื่อกฎของกรรมสิ่งธรรมดาไม่เกิดขึ้นก็รู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราใช้คำว่าช่างมันเป็นของปกตินี่มีอะไรน่าตกใจไม่มีอะไรเป็นที่น่าวิตกนี่เป็นเท่านี้เรียกว่าท่านยอมรับนับถือกฎของธรรมดา นีการที่จะสังหารความโลภท่านก็มีเมตตาในการทรงเคราะห์คนอื่นในการให้ทานพระสกิทาคามีกุดีพระสดาบันก็ดีพอใจในการบำเพ็ญกุศลบริจาคทานเป็นการตัดความโลภตอนนี้มาด้านของความรัก ความรักในบรรดาท่านพุทธบริษัทบางเอิญว่าท่านผูน้ใดจะเข้าถึงความเป็นพระสกิทาคามีก็ต้องระวังตัวไว้นิดหนึ่งความรักในเพศเราพูดกันอย่างเดียวก็พอถ้าความรู้สึกในเพศมันไม่มีแล้วก็ของอย่างอื่นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่มีอะไรมีความสำคัญ มีความรักในเพศที่มันจะไม่เกิดขึ้นและมีกําลังไม่กล้ากับพระสกิทาคามีเพราะว่าพระสกิทาคามีมีความมุ่งมั่นจะทำลายความรู้สึกอันนี้อย่างแท้จริงโดยใช้กายกตานุสติกรรมฐานกับอสุปรกรรมฐานเป็นเครื่องหักล้างอยู่ตลอดเวลาเห็นคนทั้งหมดสกรปรกเห็นคนทั้งหมดหมดมีสภาพมันซากศพ เนื้อหนังของบรรดาคนทั้งหลายที่มองเห็นด้วยตามองไปทีแรกมันจะติดผ้าทะลุผ้าเข้าไปถึงหนังทะลุหนังเข้าไปถึงเนื้อทะลุเนื้อไปถึงตับไยไส้ปอดจะมองไม่เห็นความงามของเพศตรงกันข้ามเลยเป็นอันว่าความรู้สึกในเพศสำหรับพระสกิทาคามี เบาบางลงไปกว่าพระโสดาบันมากแต่ก็ยังอยู่ร่วมระหวังสามีพัญญาทันอยู่แต่ขอประทานอภัยก็มีสภาพเหมือนกับคนทิ่งกำลังใจที่จะร่วมรักกับสามีพัญญาความรู้สึกแตในเพศจะมีน้อยเต็มทีถ้าเป็นพระสกีทาคามีอย่างหยาก ก็ยังจะมีความรักความร่วมรักในเพศมีอยู่บ้างแต่ห่า,หางไกลามากทา,ารม์ของพระเศรษาคามีมีความละเอียดมากความรู้สึกในเพศเกือบจะไม่มีเลยเพราะมีความรู้สึกว่าร่างกายของตัวร่างกายของบุคคลอื่นมีสภาพเลังสร้าศกเห็นคนแล้วมันรังเกียจ เห็นสิ่งที่สวยงามแล้วมาสลดใจความรู้สึกในใจความปรารถนาในร่างกายของตนและบ,บุคคลอื่นย่อมไม่มีในพระสกิทาคามีในส่วนที่เป็นอารมณ์หยาบนี่ที่ยังวงเล็บไปว่าในส่วนที่เป็นอารมณ์หยาบก็เพราะว่าเวลาประจันหน้ากันจริงๆในขณะที่เป็นพระสกิทาคามีมีอารมณ์ละเอียด จะมีความรู้สึกว่าสวยสดงดงามในรูปร่างใดๆย่อมไม่ปรากฏความปรารถนาใดๆย่อมไม่ปรากฏจะมีคาใครมาประรบรมเพียงใดก็ตามทีพระสกิทาคามีก็ทำนั้คนใจด้านไม่มีความรู้สึกเรือว่าหาความรู้สึกอะไรไม่ได้แต่ทว่า อารมณ์แห่งความรักส่วนที่เป็นอนุสัยมันมีอยู่คำว่าอนุัสเป็นเปรียบเหมือนแต่กรอนในก้นตุม่มไอ้แต่ก่อนในก้นตุ่มที่ท่านน้ำนิ่งๆต่กรอนมันไปปรากฏถ้าใครไปกวนเข้ามันปรากฏแต่ว่าแต่กรอนของใจนี่มันไม่อย่างนั้นอารมณ์แห่งความโลภก็ดีอารมณ์แห่งค,ความรักก็ดีอารมณ์แห่งความโกรธก็ดี ถ้าประจันหน้าจริงๆมันเฉยใครจะมาย่วเย้วยังไงก็ตามความรู้สึกไม่มีแต่ถ้าว่าเวลาเจริญสมาธิจิตและวิปัสันาญาณไม่ยามสงัดจิตสงัดลงไปดีแล้วดีไม่ดีโพรเทวดาโผล่เข้ามานิดหนึง่งความรู้สึกพอใจในความเป็นมหาเศรษฐีโผลเข้ามันหน่อยหนึง่ง ได้ความรู้สึกในเพศโผล่ขึ้นมานิดหนึ่ง้าใสที่โผล่ขึ้นมานิดโผล่ขึ้นมาหน่อยในฐานะที่ท่านเป็นพระอ,อรียาจามีสติสมัมปชัญญะมีความมั่นคงมากมีความรู้สึกตัวว่าเจ้าไรยำโลภหรือราคะนิโผล่ีกแล้วหรือเพราะว่าฐานภัย ที่มีการไอเพราะว่าการบันทึกนี้กำลังเป็นไข้หวัดใหญ่แต่เพื่อความสุขขมรนดาญาติโยมผทธบริษัทธ์ทาผู้สนใจก็ฟรีชีวิตเพื่อธรรมะถ้าชีวิตยังมีอยู่เพียงใดก็พร้อมที่จะให้ธรรมะกับท่านกายมันจะลำบากเพียงใดไม่สำคัญเดี๋ยวมันก็พังเรามาช่วยกันสร้างความดีดีกว่า <c oughs> ในส่วนที่เป็นรูสัยเมตใจสงัดมันโผล่ขาึ้มานิดหนึ่งเพราะเรามีความรู้สึกตัวว่าเจ้าโลภะความโลภโภสะความลาคะาความรักมันขึ้นมาแล้วเท่านี้และมันก็หลบหน้าไปอย่างนี้เ็าเรียกว่าสรสกิทาคามีขั้นละเอียดแต่ความจริงพระสกิทาคามีขั้นละเอียดนี้ต้องระวังให้มาก ดีไม่ดีคนที่เข้าถึงสกิทาคามีมีหลายท่านเข้าใจว่าเป็นพระอนาคามีนี่ต้องระวังให้ดีนี่ต้องมีการพิสูจน์กันตรงตรงต้องระมัดระวังท่านที่ผ่านมาแล้วท่านเคยเล่าให้ฟัง <c oughs> ว่าตอนเป็นสกิทาคามีละเอียดนี่จิตใจมันไม่เอาไหนจริงๆ เรื่องความรวยเอ่ยเรื่องความรักเอ่ยไอความรักนี่ยะมายั่วมายวนขนาดไหนก็ตามไม่มีทางแต่เด้ว,ว่าพอเผลอเลอเอาใจสงัดเอาเข้ามาไม่สู้เขาก็ไปแล้วอารมณ์สงัดมันโผล่หน้ามาจะสู้เขาแต่พอรู้ตัวมันก็หนีไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านมั่นอยู่คือมีอารมณ์จิตเป็นฌานมั่นคง ในสกายในกายกตานุสติกรรมฐานคือพิจารณาการสามสิบสองและอสุปกรรมฐานนี่เรื่องนี้ไม่ดีบายพาะสอนกันมาแล้วจะ่ย้อนไปสอนสมถะอีก,กไม่เอาเรื่องนีบอกทางกันเท่านั้นว่าทนยังไงมันจึงจะเข้าถึงนี่อีกจุดหนึ่งคือความจริงราคะกับโลภะท่านรงก็วไว้เป็นตัวเดียวกัน ถ้าจะมาพูดแยกออกมาบางทีท่านที่เป็นนักปราชญ์ท่านก็จะคิดว่าไอ้เจ้านี้พูดเลอะเทอะแต่ความจริงการพูดอย่างนี้ต้องการให้คนมีความเข้าใจมากกว่าเพราะการตัดโลภะกับการตัดราคะมันตัดกันคนละจุดเอากันจริงๆแล้วต้องถือว่าตัดกันคนละจุดตัดโลภะโดยการให้ทาน ตัดลาคาโดยการพิจารณาอาการสามินสองที่เรียกว่ากายคตานโสติหรืออสุปกรรมฐานสิบนี่มันต้องตัดกันให้ตรงจุดถ้าไปรวมกันเสียจริงๆแล้วก็บางทีบรรดาท่านุทธบริษัทชายหญิงแะะีิสุดทสานเนนจะเข้าใจพลาดนี่เราพูดกันในแนวปฏิบัติไม่ใช่มันนั่งเทศสู่กันฟัง นี่พระสัตยทาคามีก็จะตัดโทสะลงไปเบาบางอีกด้วยนี่อาการของการตัดโทสะของพระสีทาคามีเป็นยังไงก็ได้พูดมาแล้วว่าพระอริยเจ้านี่ท่านมีพรมิยารสี่เป็นบุเรจาริกคำว่าบุเรจาริกนี่เป็นเบื้องหน้ามีพรมีหารสี่เป็นปกติ คือถือว่าเป็นเรื่องปกติจริงๆไม่มีอะไรที่ยัเข้ามากั้นกลางครมมีหารสี่ขอท่านใดอารมณ์จิตของพระเดียเจ้ามีความรักจริงๆรักไม่เนื่องในกามารมรักคนอื่นรักสัตว์อื่นเหมือนกับรักตัวของเราเองในการรักตัวของเราเองในบรรดาท่านพุทธบริษัท เราไม่ได้รักเพื่อความสัมผัสเราไม่ได้รักเนื่องในกามารมณรักด้วยความปราณีมันรักกันคนใะอย่างรักอยากจะเป็นคู่ครองกันอย่างนั้นเรียกว่าเนื่องในกามารมณแต่อย่างนี้ถือว่ารักเนื่องในความปรานีเป็นสําคัญมีบริการที่สองประสนพระเดีนะยเจ้าก็มี ปรุณาความสงสารอย่าแยกเกลื้อคุณให้ทุกคนและสัตว์ทั้งหมดมีความสุขและก็มีจิตอ่อนโยนลอยยินดีมาพบคนอื่นได้ดีไม่อิจฉาได้เสียใครและก็มีอารมณ์เวิหาความบางเฉยในสภาวะความเป็นไปข้องขอนห้าและกดข้องกรรม ไม่มีอาการขึ้นไม่มีอาการลงมันจะแก่ขีใจก็อย่างนั้นแหละมันจะหนุ่มก็แบบนั้นแหละมันจะตายก็แบบนั้นแหละใจมันคงที่มีความสุขของจิตมีสำหรับข้อที่ว่าตัดโทสะนลพยาบาทได้เบาบา,บางลงไปมากก็เพราะว่าอารมณ์จิตของท่านมันบริบูรณ์ไปทวยพรมบริหารสี่มีอารมณ์แห่งความรัก เป็นปกติมีอารมณ์ความสงสารเป็นปกติตัดอารมณ์อัจชาติยัาปลอยเห็นว่าคนใดเขาได้ดีดีใจกับเขาด้วยช่วยความดีของเขาช่วยส่งเสริมความดีแล้ยตัวเองถ้ารู้ว่าดีไม่ถึงเขาก็เลยปฏิบัติอย่างเขาเพื่อความดีนี่แทนที่จะริษรอนความดีของเขากับสร้างความดีตามเขา ถ้าเขาดีไม่ถึงเราแต่บางเอิญเขาดีขึ้นมาบ้างเราก็พรอยยินดีไม่คิดว่าเขายังมาแย่งความดีของเราถ้ารณมเป็นอย่างนี้ความโกรธความเจ็บบาทมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันยังมีแต่ว่ายังมีพอเป็นอนุสัยใครเขามันด่าหน้าบ้านเฉยได้เขามาผลักอ,อกก็ยังเฉยได้ แต่เวลาที่ใจสบายๆจิตมีความสุขบางทีมันโผล่เข้ามานิดหนึ่งโอเคไอ้เจ้าหนี้นี่เราอยู่ดีๆมาท้าตีท้าต่อยมานินทาว่าร้ายนี่ยังมีอยู่นิดๆหน่อยๆตอนนี้อำนน่าเครื่องความหลงในขันห้าและวัตถุพระสิธาคามีนี่เบาลงไปมาก เราจะเห็นว่าพระสกิทาคามีนี่ชักเริ่มปล่อยตัวเริ่มไม่สนใจกับความสวยสดงดงามสำหรับพระโสดาบันยังเต็มเป่าอยู่พระโสดาบันสวยเต็มที่ยังสวยอยู่ยังโกรธเต็มที่ยังโกรธอยู่ยังรวยเต็มที่ แต่พระสกิทามีรวยก็ยังรวยแต่ไม่เต็มที่พร่องลงไปมากใจเบาลงไปความพอเริ่มปรากฏงานไม่เสียแต่ว่าทำตามกำลังความรักในเพศแย่มากเกือบจะเป็นคนมีการตายด้านความโกรธพ่อแปรเต็มทีหาไม่ค่อยจะได้มีเหมือนกัน กระทบนิดก็หายไปนีความหลงในเมื่อความลักความรักมันก็ตกความโลภมันก็ตกความโกรธมันก็ตกมันจะเหลือหลงตรงไหนไอตัวทั้งหลายเหล่านั้นที่มันมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความหลงเป็นเครื่องดันมันขึ้นมาแต่เจ้าพวกนั้นมันตกลงก็สแสดงว่ามันเริ่มไม่หลงเหลือหลงอยู่นิดนิด หลงข้างอยู่หน่อยๆน,นี่หลงอะไรที่เราถือว่าสำคัญนั่นก็คือหลงกายของเราเองเราหลงกายของเราว่ามันมีเศษวิโสแกจะตายก็ยังรู้สึกว่าตัวหนุ่มโนสาวนี่เป็นอันว่าพระสกิทาคามีเบาและหลงตัวนี้เบามาก นอกจากจะคิดถึงความตายแล้วก็คิดถึงสภาวะไม่ทรงตัวของร่างกายว่าร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขไม่ได้มันทุกข์ทั้งหมดตั้าแต่ลืมตายมากว่าจะหลับไปใหม่มันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ต้องบริหารร่างกายตลอดเวลายิ่งมีคู่ครองก็ต้องไปเอาใจคู่ครอง มีญาติมีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูงก็ต้องเอาใจเขาถ้ามีลูกมีเต้ามันก็เพิ่มทุกภาระหนักแทนเดียภาระมากขึ้นแล้วทุกจากลูกมีเวลาปัจจุบันเห็นชัดอยากมีลูกกันมากนักแต่แต่ว่าท่านที่มีลูกก็เต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าลูกกลายเป็นคนนอกข้อต้ออย่างเดียวก็ปรากฏว่าท่านหมดความสุขไปเลย นี่มันเป็นอย่างนี้เป็นอันว่าความหลงมีในพระสีทาคามีไหมก็ต้องตอบว่ายังมีก็จิตยังเกาะอยู่บ้างใช้คำว่าบ้างเท่านั้นนะความโลภยังมีอยู่บ้างความรักยังมีอยู่บ้างความโกรธยังมีอยู่บ้างความหลงยังมีอยู่บ้าง เพราะอะไรเพราะว่ายังตัดสก,กายะทิฏฐิไม่ขาดตัดความโลภมันก็ยังไม่ขาดตัดความรักมันก็ยังไม่ขาดตัดความโกรธก็ยังไม่ขาดตัดความหลงมันก็ยังไม่ขาดมันเลยอีกนิดเดียวแต่ความจริงมันก็เลยขาดถ้าดึงแรงแรงมันก็ขาดแต่ถ,ถ้าว่ากําลังจิตไม่ใช่วัตถุจเจ้าเครื่องทุ่นแรงไม่ช่วยดึงกันได้ มันขึ้นอยู่กับกำลังใจอย่างเดียวเท่านั้นนี่กำลังใจเราจะมาจากไหนก็มาจากบารมีสิบที่ท่านทั้งหลายศึกษากันไปแล้วหากว่าท่านใช้กำลังใจจากบารมีสิบในครบถ้วนเรื่องความเป็นพระอริยเจ้ามันไม่มีอะไรยากนี่ลองนึกไล่เบียมาตั้งในขั้นเบร์โสดาบันอันดับแรกถ้ากำลังใจเราตา่ำ เมื่เบียบประสดาบันขึ้นมาเสียก่อนเป็นของง่ายๆย,ยอมรับนับถือพระพุทธธรรมประสงค์ด้วยหนาทของปัญญาอย่านับถือสมเด็จจะจะนับถือในด้ายยศฐานรันดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่อันนี้ไม่ใช่ <c oughs> ไม่ใช่วาิมพาะมียศฐานรันดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่จะไม่ดีจงยาติแต่นั้นจริงนั้นมันเป็นโลกธรรม ยอมรับนัดถือในความดีของท่านเป็นส่วนตัวไอเรื่องดีใคยเขาแต่งเขาตั้งยกโยนทิ้งไปเสียเอาปฏิปทาส่วนตัวของท่านเป็นสําคัญแต่ก็ต้องคิดว่าท่านไม่ดีเขาก็ไม่ตั้งให้ท่านเว้นไว้แต่ท่านที่ชอบซื้อยศถาบรรดาศักดิ์ตามดีเขาลือกันถ้ามีก็น่าสลดใจ ตอนนี้ไม่ยอมรับนักถือแล้วก็ทรงสินห้าหบริสุทธิ์นี่สำหรับครวาดแล้วเราก็มานั่งไล่เบี้ยกันพอทรงสินห้าบริสุทธิ์แล้วก็จับอารมณ์มีอารมณ์รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ให้มันรักจริงๆนี้เป็นพระโสดาบันไม่ยากปอกกล้วยเข้าปากยากกว่าตั้งเยอะมาถึงขั้นสกิทาคามีเนะี่ยต้องนั่งไล่เบี้ยกันเยอะ ต้อเจริญกรรมฐา,านในด้านจาขคานุสติกรรมฐา,านเป็นปกติตัดความโลภเจริญอสุภกรรมฐา,านเป็นปกติตัดความรักเจริญพรมีหานเป็นปกติตัดความโกรธความเหยียบาทและพิจารณาไตรลักษณญาณเป็นปกติตัดความหลงนีอย่างย่ออย่างอ่อนอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องพ,งพอุทธศรีทาคามีนิทะได้ตายจากความเป็นมนุษย์เกิดเป็น,เป,นเป็นเทวดาหรือครัตายจากพรหมหรือเทวดามาเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวเป็นพระอรหันต์เข้าถึงพระนิพพานเลยมีความสุขมากนี่เวลาที่จะพูดสําหรับวันนี้ก็หมดแล้วในะแค่นี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแดบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี